ป๋าขา
ครับผม
ทำพิธี Congrats ด้วยนะ
เอาไปนะลูก
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ
อ่ะแบมแบมพูดถึง
วันนี้พี่ถามอะไรผมจะตอบแล้ว
อ่าโอเค
<laughs>
Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะงั้นถามถึงงานวันนี้ก่อนเลย
ได้ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ releasing party นะครับ ก็เอ่อจริง ๆ ก็เตรียมแบบว่าหลาย ๆ detail ในวันนี้ครับผมก็คืออยากจัดให้สภาพแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันเอ่ออำนวยความสะดวกทุกคนมากที่สุด แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy กันได้มากที่สุดแล้วครับผมก็เอ่อไหนๆเขาก็แบบว่ามาร่วมแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของในวันดี ๆ แบบนี้ของผมแล้วเนาะก็แบบอยากที่จะตอบแทนเขา
ถามถึงที่มาและแนวคิดของอัลบั้มนี้หน่อยแบมผม
อืม <chuckles> รอบที่แล้วพี่ถามผมตอบไม่ได้ <laughs> ก็
<laughs>
Hometown จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วครับผมจริงๆอัลบั้มนี้ก็เตรียมมาประมาณปีครึ่งครับผมซึ่งเป็นอัลบั้มที่เตรียมนานที่สุดที่เคยเตรียมมาเลยครับผมแล้วก็เอ่อมันก็มีหลายๆ detail ที่ผมอยากที่จะแบบว่าที่ผมใส่ใจแล้วก็อยากให้มันออกมาดีอะครับผมแล้วก็อืมก็ถือว่าเป็นอัลบั้มเพื่อบ้านเกิดของเราทุกๆคนตรงนี้แล้วกันครับ
ใส่ความเป็นไทยไปมากน้อยขนาดไหนแบมแบมสำหรับอัลบั้ม
อืมผมว่าก็คือผมรู้สึกว่าผมอยากใส่ความเป็นตัวเอง ซึ่งยังไงผมก็เป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งผมอยากใส่ความที่มันเป็นความเป็นไทยที่คนไทยเขาเห็นจริง ๆ ไม่ใช่ความเป็นไทยที่นักท่องเที่ยวเขาเห็นนะครับผมคือผมก็ได้แบบไม่ได้เลือกที่จะไปแบบว่าทำอะไรในที่ที่แบบเอ่อมันดังในแบบว่าหมู่คนต่างชาติอยู่แล้ว ผมแค่จะเลือกไปที่ที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละ ไม่ว่าคนไทยคนไหนดูก็จะแบบอ๋ออันนี้แบบประเทศไทยอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า แขกบางคนเมื่อกี้เขาบอกว่ายกระแสอ่ายกระดับ T-Pop บ้านเราขึ้นไปอีก
โอ้ยผมเป็นเกียรติขอบคุณมากครับผมไม่ครับจริงๆผมก็อืมมันมันก็เอ่อผมจริงๆผมก็อยากหาอะไรใหม่ๆทำด้วยแหละครับผมจริงๆก็เดี๋ยวนี้จริงๆ T-pop แล้วก็ไม่ว่าจะแบบว่าเป็นแบบว่าอ่าหนังไทยหรือว่า drama ไทยยังไงมันก็แบบว่ามันตีตลาดโลกอยู่แล้วเนาะซึ่งผมก็แค่เอ่อไม่รู้ว่ามันจะใช้คำว่ายกระดับได้ไหมครับผมผมก็แค่ทำในหน้าที่ของผมเท่านั้นครับ
มันมีความยากระดับไหนสำหรับแบมแบมมันต้อง challenge ตัวเองขนาดไหน
อื
สำหรับการทำอัลบั้มไทยแรกอัลบั้มแรกในชีวิต
ม ครับผมมัน challenge ที่เอ่อจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่าคนไทยเนี่ยเขาฟังเพลงแบบไหนใช่ไหมครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชอบดูอะไรยังไงการโพรโมตที่ประเทศไทยมันเป็นยังไงแล้วก็เอ่อแบบการที่ผมต้องร้องภาษาไทยเนี่ยคือเอ่อแบบโอเคถึงผมจะพูดไทยได้แต่ว่าการร้องไทยหรือเขียนเนื้อไทยอะมันมันยากนิดหนึ่งครับผมเพราะว่าแบบมันต้องร้องยังไงให้ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โชคดีก็มีหลายๆคนเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบเพื่อนผมไทแทนอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยครับผมแล้วก็ เอ่อพอผมไม่ค่อยรู้ว่าที่ไทยเขาทำยังไงเนี่ยผมก็เลยลองจัดในวิธีที่เราคุ้นเคยก็เลยเอา system ของ K-pop เนี่ยครับลองมาทำที่ประเทศไทยดูอยากรู้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกใหม่หรือว่า enjoy กับอ่าหลายๆสิ่งหลายๆความสนุกที่เราเอามาให้เขาหรือเปล่า
การเลือกศิลปิน
สำหรับแบมคำว่า T-pop อะมีความหมาย
T-pop เหรอครับ T-pop ก็แปลว่า Thailand Pop ครับ
อืมแต่คือแบมเพิ่งเหมือนก้าวเข้ามาในการเป็น
อืม
T-pop เลย
อ๋อ นี่ผมเพิ่งเดบิวต์ T-pop เหรอเนี่ย
ใช่ใช่เราเป็นศิลปินใหม่
อ้าวเหรอ
T-pop นะคะ
เป็นอ้าวผมเป็นน้องใหม่เลยเหรอ
เออเป็นน้องใหม่ T-pop ทำไมน้องใหม่ T-pop
เออ เอ่ออันนั้น <laughs> ก็ก็ดีครับผม แต่ว่าไม่รู้สิ ผมว่าเดี๋ยวนี้มัน โอเค T-pop K-pop ยังไงคือ
อืม
ผมรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นแค่ music อะครับผม คือทุกคนก็สามารถ
อืม
enjoy กับดนตรีได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ ผมก็ happy นะที่แบบว่าเห็นแบบว่า international แฟนคลับที่เขาแบบว่าเขามาฟัง แล้วเขาพยายามร้องตามภาษาไทยเนี่ย
อืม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 
แล้วเขาก็ร้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเอ่อผมก็
ใช่
happy ที่แบบว่าได้เห็นภาพนั้นอะไรอย่างงี้ครับผม
การร่วมงานกับศิลปินทั้งสามคนเป็นไงบ้างที่เลือกมาทั้งเจฟทั้งไทม์ไทยทั้งยิน
อืมครับผม เอาจริงๆก็ทุกคนชิลครับผม happy มากๆครับผมคือผมรู้สึกดีที่แบบว่าแบบเราเราเริ่มต้นด้วยที่แบบว่าแบบเออพี่ลองมาทำกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วทุกคนก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบมากๆจริงๆเลยครับผมผมก็ happy
เหตุผลที่เลือกสามคนนี้เพราะอะไรอย่างคนแรก
ผมรู้สึกว่า
ทำไทย
ทำไทยจริงๆสามคนเนี้ยเหตุผลอ่ะก็จะมี detail ที่ต่างกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าโอเคสามคนมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันครับผมจะมีเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวมากและผมชอบที่เขาเป็น
อ่าอ่าอ่า อืม
artist จริงๆครับผมคือแต่ว่าสิ่งหลักของเขาเนี่ยก็คือการร้องการเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมผมรู้สึกว่าเอ่อคือถ้าเกิดเราแต่งเพลงเองทำเพลงเองเราแบบว่าแบบกำกับมิวสิกวิดีโอเองอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันควรได้คนที่สามารถทำได้แบบเราเนี่ยมาร่วมงานกับเราครับผมผมก็เลยแบบ
อืม
คือถ้าพูดง่ายๆผมอยากผมอยากทำงานกับคนที่มีความสามารถแค่นั้นแหละครับผม
อืมแต่ทำกับทำไทยดูพิเศษนะคะเพราะเขาดูเป็นคนแรก
ดูอ่าเขากวนตีนครับ แต่ผมรักเขามากไง
อ่า
เออคือผมรู้สึกว่ามัน <laughs> ก็ประมาณนั้นก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับผมมันก็อย่างนั้น
ประกอบ อ่า
ดูสนิทกันง่ายเนาะ
จริงๆคือ คือรู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องที่ห่างกันมานาน แล้วเพิ่งจะได้มาเจอกันประมาณนั้นนะครับผม
อ่า
ก็เข้าขากันดี
ถามถึงเพลง title หน่อย Wondering ได้นิชาได้นิชามาเป็นนางเอก
Wondering
เอ็ม วีด้วย
อาครับผมจริง Wondering ก็ผมว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่าเอ่อแสดงถึงความเป็นผมได้จริงๆแบบที่แบบผมไม่ต้องแต่งหน้าเยอะแต่งตัวเยอะทำสีผมแบบสีขาวสีแดงอีกแล้วอะครับผมผมรอบนี้ผมอยากแบบว่าเป็นตัวเองจริงๆไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่เอ่อผมใส่เสื้ออะไรผมทำผมสีไหนผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผมอย่างเดียวเลยจริงๆอะครับผมคือความเป็นผมจริงๆคือผมเอาทุกอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ครับแต่ว่า
คอนเสิร์ตเลย
แบบ ทุก bling ทุกความเวอร์วังเนี่ยออกไปให้หมด
อ่
หมด
แล้วก็เป็นแค่เหมือนเป็นวัยรุ่นไทยคนหนึ่งจริงๆที่ทุกคนสามารถแบบว่าเข้าถึงได้แล้วก็
า
relate ได้ครับผมแล้วก็อ่าจริงๆได้ได้พี่นิชามาเนี่ยก็คือผมรู้สึกว่าเขาก็แบบว่าเอ่อทำให้มิวสิกวิดีโอของผมเนี่ยมัน complete ขึ้นมากจริงๆครับผมแล้วก็
ใช่แต่ว่า มีคนอยากสิงร่างเขาเต็มไปหมด
โอ้โห
เออสิงร่างนิชากันทั้งประเทศแล้วเนี่ย
เอออยากเป็นนิชา
อืม เออ
ยังไง
สู้ๆนะครับพี่นิชา
โอ้
<laughs> ผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน
เอาอย่างนี้ ใจใจพวกพี่เตรียมใจยังไงก่อนดู เอ็มวี
เตรียมใจไงก่อนดู
เออ
โพแม่โพแฟนอย่างเงี้ยต้องเตรียมใจอะไร
ว่าไง
โพแม่โพแฟน
เออ
เออทีมแฟนกับ
โพพี่สาว
เออ
ทีมแฟนกับทีมแม่ต้องยังไง
เออโอเคก็อยากจะบอกว่า เออผมก็ลองอะไรใหม่ๆครับผมผมรู้สึกว่าก็หลายๆคนบอกอยากเห็นผมแสดงไม่ใช่หรอ
เออ
เออผมก็เริ่มจากอย่างนี้ก่อนแล้วถ้าทุกคนโอเคมันก็อาจจะ
เออ
lead ไปถึงซีรีส์หรือว่าละครก็ได้ใครจะไปรู้ครับผม
อ๋ออ่า
แต่ว่าก็ลองดูอันนี้ก่อนละกันครับผมแล้วก็เออ ที่จริงผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับผม
หัวใจหัวหัวใจโพแม่โพแฟนจะแบบไอ้นี่ไหมคะ
ยังไง
ก็ ก็คิดแล้วกันครับว่าโอเคทุกคนเห็นผมตั้งแต่ผมอายุสิบเจ็ดเนาะ อีกสองปีผมสามสิบแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่อยากหยุดอยู่กับที่ผมไม่อยากที่จะทำอะไรที่แบบว่า มันอยู่กับที่อ่ะผมรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะมีหลายๆเสียงเนาะแต่ว่า
เออ
ทำไงได้อ่ะคือถ้าเกิดเราทำอะไรใหม่ๆมันก็จะมีเอ่อคนที่โอเคกับคนที่ไม่โอเคคนไปคนคนเก่าไปคนใหม่มาอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเอ่อถ้ามันเป็นทางที่ผมเลือกแล้วผมก็รู้สึกว่า
อืม
ก็อยากให้มันมองเป็นแค่งานศิลปะหนึ่งแล้วกัน
แสดงว่าอนุญาตให้กรีดได้เต็มที่
อนุญาตครับแต่ผมก็ไม่รู้เขาจะคิดไงผมไปบังคับเขาไม่ได้เนาะเออ
อ่ะแบมคอนเสิร์ตนิดนึง
อ่ะ
คอนเสิร์ตเลยเหรอ
คอนเสิร์ตเออ
เออ
อ่า
คอนเสิร์ตเลย
จะคอนเสิร์ตละ
โอเคได้ครับผม
ก็เนี่ย
ก็งานวัด
เราจะได้เห็นอะไร
ใหญ่ๆ
งานวัดเลยเหรอ
เนี่ย
เอ่อโอ้ คอนเสิร์ตเนี้ยก็มีหลายอย่างครับผมมีหลายอย่างเดี๋ยวผมบอกอีกทีได้ป่ะเดี๋ยวมันจะมีแถลงข่าวคอนเสิร์ตต่างหาก
อืม
อ๋อ
เอ
spoil นิดนึง
อ
spoil นิดนึง
spoil นิดนึง spoil นิดนึงเออ
spoil นิดนึง
spoil นิดนึง
อื
เกสยังไงงานยังไงอ่ะ
ม อันนั้นไม่ใช่ spoil นะเขาเรียกบอกเลยนะ <laughs> เอ่อนิดนึงเหรอครับผมโอเครอบเนี้ย
อ่า
จะมี คนมา เอ่อ จะมีคนที่ยิ่งใหญ่
อ่า
โอ้
มา
เฮ้ย
เอ่อตัดชุดให้ผมโชว์ครับผม
อ๋อ
เออ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
ก็เราดูว่าเป็นใครครับ
อุ้ยแปลว่าชุดคือในคอนเสิร์ตนี้คือแบบเออ
มันจะต้อง มันจะต้องแบบมีเยอะมากแน่นอนใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่บอก
แบบ งั้นฉะนั้นตอนนี้ขอคาถากดบัตรก่อน
คาถากดบัตร
เออจะให้ได้ก่อน
โอ้ยพี่ยังไงอ่ะ
เออ
เออก็คนที่ดูมิวสิกวิดีโอแล้วรอดก็ขอให้กดบัตรได้นะครับ
โอ้ย ถ้าดูแล้วมันจะไม่รอดเหรอ
ทำไม เอ็ม วี ถึงจะดูเราไม่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมผมไม่โอเค
โอ้
แบม
ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ผมเดาไม่ถูกจริงๆครับผม
เออ
ซึ่งผมให้คือทุกคนเนี่ย เอ่อเป็นคน เอ่อ ประมวลแล้วกันครับว่า มิวสิกวิดีโอมันดีหรือไม่ดียังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ก็รอดูพร้อมกันใช่ไหมคะ
อีกสิบห้านาทีแล้วป่ะ
เออ
โอเคก็เดี๋ยว ผมจะเปิดข้างในพร้อมกันครับ
โอเคครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณพี่แบ
ค่ะพี่แบมขอบคุณค่ะ
ม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ร่วมช่วง Red Carpet สุดพิเศษลำดับต่อไปนะขอ
อ่าอา แบมถ่ายรูป
insert ก่อนลูก
เรียนเชิญทุก
อาแบมถ่ายรูปก่อนถ่าย
insert
ท่านนะครับเข้าสู่ฮอลล์ของงานแบมแบม
รูปก่อนครับ โอ้ยแบมระวังลูก
Homecoming Party นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปสนุกสนานกันต่อกับด้านในนะครับ
insert น้องลูก
เรียนเชิญเข้าด้านในได้เลยนะครับ อีเวนต์ของเรากับ Homecoming Party กำลังจะเริ่มแล้วในอีกไม่ช้านี้ครับแล้วเจอกันด้านในครับ
แบมหันไปฝั่งนู้นด้วย แบมฝั่งนู้นด้วยแบมฝั่งนู้นด้วย
ได้เลย
ตรงกลางหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เจอกันเดี๋ยวเจอกันแบมลูก
โอ้ย